สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอ ความรู้เกี่ยวกับการประมวลผลบนระบบคลาวด์นะคะ การประมวลผลบนระบบคลาวด์ก็คือการให้บริการทรัพยากรด้านไอทีตามการกำหนดราคาค่าบริการที่ใช้ตามจริง สามารถเข้าถึงบริการเทคโนโลยี เช่น พลังงานในการประมวลผล พื้นที่จัดเก็บและฐานข้อมูลได้ตามความต้องการจากผู้ใช้จากผู้ให้บริการระบบคลาวด์ เช่น Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส แทนการซื้อ การเป็นเจ้าของ รวมถึงการดูแลรักษาข้อมูลจริงและเซิร์ฟเวอร์ สำหรับผู้ใช้งานนะคะ ผู้ใช้งานก็คือองค์กรทุกประเภท ทุกขนาดและทุกภาคอุตสาหกรรม ก็จะใช้ระบบคลาวด์ในกรณีการใช้งานที่หลากหลาย เช่น การสำรองข้อมูล การกู้คืนข้อมูลหลังภัยพิบัติ อีเมล เดสก์ท็อปแบบเสมือน การพัฒนาและการทดสอบซอฟต์แวร์ การวิเคราะห์ Big Data และการปรับใช้เว็บไซต์สำหรับลูกค้าตัวอย่างเช่น บริษัทด้านการดูแลสุขภาพใช้ระบบคลาวด์เพื่อพัฒนาการรักษาที่ปรับแต่งสำหรับผู้ป่วย และผู้ผลิตวิดีโอเกมใช้ระบบคลาวด์เพื่อส่งเกมออนไลน์ไปยังผู้เล่นทั่วโลก ประโยชน์ของการประมวลผลบนระบบคลาวด์ก็คือ หนึ่ง ความคล่องตัว ความคล่องตัวของระบบคลาวด์จะช่วยให้เข้าถึงความหลากความหลากหลายของเทคโนโลยี ซึ่งช่วยให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และสร้างงานได้แทบทุกอย่างตามจินตนาการ สามารถหมุนเวียนทรัพยากรจากบริการโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การประมวลผลพื้นที่จัดเก็บการและฐานข้อมูลไปยังอินเทอร์เน็ตในทุกสิ่ง Machine Learning Data Lake รวมถึงการวิเคราะห์ และอีกมากมาย ได้อย่างได้รวดเร็วอย่างที่ต้องการ ประโยชน์ที่สองก็คือความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นของการประมวลผลบนระบบคลาวด์ไม่จำเป็นต้องจัดเตรียมทรัพยากรล่วงหน้า เพื่อดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจในระดับสูง แต่จะจัดเตรียมจำนวนทรัพยากรเท่าที่ต้องการตามจริง สามารถขยายทรัพยากรให้มากขึ้นหรือน้อยลงตามขนาดที่เติบโตและหดตัวอย่างกะทันหัน เมื่อธุรกิจของเราต้องการการเปลี่ยนแปลง ประโยชน์ที่ สาม ก็คือ ประหยัดค่าใช้จ่าย ระบบระบบคลาวด์ช่วยให้เปลี่ยนค่าใช้จ่ายในการลงทุน เช่น ศูนย์ข้อมูลและเซิร์ฟเวอร์จริง เป็นค่าใช้จ่ายผังแปร และเสียค่าใช้จ่ายด้านไอทีเท่าที่ใช้งาน นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายผังแปรยังถูกกว่าการดำเนินกิจการด้วยตัวเองเนื่องจากการประหยัดต่อขนาด ประโยชน์ตัวสุดท้ายนะคะก็คือการสามารถปรับใช้ได้ทั่วโลกในไม่กี่นาที และสามารถขยายไปยังพื้นที่ที่พื้นที่ทางภูมิศาสตร์ใหม่ และปรับใช้ทั่วโลกได้ไม่กี่นาที เช่น เอ ดับเบิลยู เอส มีโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกจึงสามารถปรับใช้งานแอปพลิเคชันในหลายภูมิภาคทั่วโลกได้ไม่กี่คลิก การนำเสนอแอปพลิเคชันมาใกล้การนำแอปพลิเคชันมาใกล้ชิดกับผู้ใช้งานให้มากขึ้น ช่วยให้ลดช่วยให้ลดความล่าช้าและปรับปรุงประสบการณ์ให้ประสบการณ์ใช้งานของผู้ใช้ ประเภทของการประมวลผลบนระบบคลาวด์ การประมวลผลระบบคลาวด์ก็จะประกอบไปด้วยการให้บริการแพลตฟอร์ม และการให้บริการซอฟต์แวร์ แต่ละประเภทของการประมวลผลบนระบบคลาวด์จะมอบความจะมอบการควบคุม ความยืดหยุ่น และการจัดการในระดับที่แตกต่างกัน และสามารถคัดสรรว่าชุดใดที่เหมาะกับความต้องการ ประเภทของการประมวลผลระบบคลาวด์ประเภทที่หนึ่งคือการให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน หรือ ไอ เอส ไอ เอส ประกอบด้วยการสร้างบล็อกพื้นฐานสำหรับไอที ซึ่งโดยทั่วไปจะมอบสิทธิการเข้าถึงคุณสมคุณสมบัติเครือข่ายคอมพิวเตอร์เสมือนจริง หรือบนฮาร์ดแวร์เฉพาะ และพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ไอ เอส มอบความยืดหยุ่น และการควบคุมจัดการทรัพยากรด้านไอทีในระดับสูงสุดโดยมีความคล้ายคลึงกับทรัพยากรไอทีที่มีอยู่ซึ่งแผนกไอทีและนักพัฒนาคุ้นเคยในปัจจุบัน ประเภทของการให้บริการ บนระบบคลาวด์ตัวที่สองก็คือการให้บริการแพลตฟอร์ม หรือ พี เอส พี เอส ช่วยลดความต้องการในการจัดการโครงสร้างพื้นฐานขององค์กร โดยทั่วไปหมายถึงฮาร์ดแวร์และระบบปฏิบัติการ และช่วยให้มุ่งเน้นไปที่การปรับใช้และการจัดเก็บแอปพลิเคชัน ช่วยให้มีประสิทธิภาพการทำงานมากขึ้น เนื่องจากไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการจัดซื้อทรัพยากร การวางแผนขีดความสามารถ การบำรุงรักษาซอฟต์แวร์ การแพทย์หรืองานที่ยากและซับซ้อนอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ การทำงานของแอปพลิเคชัน ประเภทของการให้บริการบนระบบคลาวด์ประเภทที่ สาม ก็คือ การให้บริการซอฟต์แวร์ หรือ เอส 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 มอบผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์ซึ่งทำงานทำงานและได้รับการจัดการโดยผู้ให้บริการ ในกรณีส่วนส่วนใหญ่ ผู้คนมักพูดถึง เอส เอส ในฐานะแอปพลิเคชันของผู้ใช้ปลายทาง เช่น เว็บเมล ข้อเสนอของ SaaS ก็คือ ไม่จำเป็นต้องคิดถึงวิธีการดูแลรักษา บริการหรือการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน แต่เพียงแค่ต้องคิดถึงวิธีที่ คุณจะใช้งานซอฟต์แวร์นั้น ๆ สรุปก็คือ การประมวลผล แบบ Cloud Computing เป็นลักษณะการทำงานของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตที่ให้บริการใดบริการหนึ่ง ผู้ใช้งานโดยผู้ให้บริการจะแบ่งปันทรัพยากร ให้กับผู้ต้องการ ใช้งานนั้น การประมวลผลแบบกลุ่มเมฆเป็นลักษณะที่พัฒนาขึ้นต่อมาจากความคิดและบริการของ Virtualization และ Web Service โดยผู้ใช้งานนั้นไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในเชิงเทคนิคสำหรับตัวพื้นฐานการทำงาน ค่ะสำหรับความรู้ในการประมวลผลก็จะมีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ